ท่านใดที่ผ่านมาเจอคลิปบุญตักบาตรของข้าพเจ้าในครั้งนี้ จงเชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญ คลิปมีเป็นแสนแสนล้านล้านคลิป แต่ท่านผ่านมาเจอคลิปบุญนี้ นั่นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ปกปักรักษาท่าน ดลบันดาลให้ท่านได้เจอคลิปบุญนี้ของข้าพเจ้า เพื่อให้มีบุญร่วมกัน และเพื่อให้ชีวิตของท่านนับจากนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ด้วยการอนุโมทนาสาธุ ท่านใดกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ พิมพ์สาธุ ขอให้ท่านนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตพลิก ชะตาเปลี่ยนให้ดีขึ้นราวปาฏิหาริย์แบบทันตา อัศจรรย์ทันใจ มีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข มีเงิน มีกิน มีใช้ มีเหลือเก็บ ไม่อับจน ไม่ข้นแค้น หากอานิสงส์ของการตักบาตรจะมีมากมายมหาศาลเพียงใด ขอให้ทุกท่านได้บุญนี้ได้อานิสงส์นี้ร่วมกับข้าพเจ้าทุกประการ